ตรงนี้เป็นส่วนแสดงของแอฟริกานะครับแล้วก็จำลอง พื้นที่ของแอฟริกามาตรงนี้เป็นพื้นที่ของซาวน่าทุ่งหญ้าซาวน่านะครับจะมีนกยีราฟ
เอาแล้วถ้า
นกกระจอกเทศอีแลนด์สัตว์ตระกูลกวางแอนติโลปม้าลายนะครับก็มี
เออผมอยากให้ไอ้เจ้านกตัวนี้ฮะทำไงฮะ
ไม่ให้ครับต้องปาลงไปแล้วล่ะ
อ๋อผมผมอาสาสมัครเอง
ให้ตัวนี้ก็ได้ให้ตัวนี้ได้ใกล้ๆเลยนี่ยีราฟนี่ นะครับ
นี่ชื่ออะไรครับ
ตัวนี้
ขอโทษ I'm sorry
ชื่ออะไรอ่ะชื่ออะไรชื่อจ่ายป่ะชื่อจ่ายครับ
จ่าย
มัน
อ่ะให้ตัวนี้บ้างสงสารตัวนี้
แล้วที่นี่เกิดที่นี่หรือว่าเราไปหรือว่าเราไปขอ
ตัวตัวนี้พี่มาไม่ทันครับ
Ostrich
คืออยู่มานานแล้ว
ใช่ แต่ลิ้นยาวขายาวนะครับสายตาดี
ถึงแม้จะแก่ก็ตาม
มองมองเห็นยี่สิบสองกิโลเลยนะ
โอปากำลังสอยเต
ยี่สิบสองกิโล
เอ้ยมันยาวอ่ะ
อ เตอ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 
อ่าลิ้นยาว
โอ้ยตกใจ
เตอเตอเต
แล้วตัว
หมดเลย
อเตอเตอโอปากำลัง
สวยๆอย่างนี้เราดูแลยากไหมครับ
อ่าก็
Don't let me
สอย
คล้ายๆกันกับ
square.
ใครอยากใครอยาก
พวกละมั่งนะครับคือให้อาหารตอนเช้านะครับให้พวกเกลือแร่
วิอยากให้อาหารข้างล่าง
นะครับ
ครับ
แล้วก็ดูแลสุขภาพเรื่องอ่า
แหมอิ่มเลยนะ
พยาธิพวกอะไรแบบนี้ประมาณนี้ด้วยแล้วก็มีสัตวแพทย์ดูแล
รูปรูปพวกนี้ได้ไหมฮะ
ไม่ได้
ไหนครับ
Hey,
รูปหัวได้ไหมฮะหรือ
ostrich!
รูปได้ครับจับได้อย่างนี้
ว่าไม่ได้
Ostrich!
แต่มันจะกัดเอาไหม
Go!
ไม่ไม่ฮะ
มันไม่มีฟันหรือเปล่า
แต่รูปแล้วต้องล้างมือนะ
อ๋อ ผม
อ่า
งั้น
ขี้เกียจผม
เดี๋ยวติดเชื้อโรคได้
ผมไม่รูปเลยฮะ
ขี้เกียจล้าง
ขี้เกียจล้างเดี๋ยวก็ติดเชื้อโรคไงจับได้จับได้
เฮ้ยเดี๋ยวผมไปให้อาหารไก่ดีกว่า หนึ่งสองสามป้าฮึด เพ
ไม่ใช่ไก่ครับนั่นนกกระเรียน
อาเบ
Come on, ostrich!
เห็นเปล่า
น้องจัง อือหือพี่พลขออันหนึ่งได้เปล่า
ได้ได้ได้
ต่อไปเขาจะเอาให้ตัว
ไป อ่ะ
อ่ะขอหน่อย
หนูโยนไม่ค่อยเก่ง
แบ่งกันคนละชิ้น
โอ้ย ชิ้นสุดท้าย perfect
วับ
ว้าว เขาหมดแล้ว เขาขอยืม
หนึ่งสองสามเตอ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 
พี่พุน
หมดแล้ว
เตอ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 
เขาก็หมดแล้ว
ครับแล้วตรงนี้ก็เป็นนะครับ Flying Parade นะครับ Flying Parade
มันคืออะไรครับผม
Flying Parade คือฝูงบินของนกกาบัวแล้วก็นกกระทุงนะครับ จะบินเหนือหนองน้ำนะครับ มากินอาหารโดยการเรียกเรียกเขามาโดยการใช้
ปานกหวีด
นกหวีด
ถูกต้องครับ ตัวนั้นนะครับจะเป็นนกกระทุงนะครับ ส่วนตัวปลายปีกสีชมพูน่ะจะเป็นนกกาบัว
อ๋อ
ถ้าเป็นตัวนั้นภาษาภาษาอังกฤษเรียกนกพิลิแกน นะครับ
พี่แกน
พิลิแกน
พี่แกน
แล้ว มีรอบการแสดงกี่รอบต่อวันครับ
วันหนึ่งมีสองรอบนะครับ มีสิบโมงแล้วก็ บ่ายสอง
อันนี้เซลนี่เป็นรอบพิเศษ
รอบพิเศษ
<laughs> แล้วเราดูแลนกเขาอย่างนี้เราเราเทรนให้เขาแบบ ให้แบบเขาเชื่อฟังคำสั่งตามเสียงนกหวีดยังไงฮะ
จริงๆแล้ว จริงๆแล้วนกพวกนี้กลุ่มนี้จะเป็นนกอพยพทั้งหมดเลยนะครับ ซึ่งอพยพมาจาก จีนตอนใต้แถวอินเดียตอนใต้นะครับ ซึ่งมาอยู่ตรงนี้เป็นแหล่งอาหารเขาก็เลยอยู่ตรงนี้ แต่บางส่วนก็มีการอพยพเช่นนกพิลิแกนนะครับ มีช่วงอพยพ แต่ช่วงนี้เป็นช่วงทำรังนะครับ ตั้งแต่เดือนกันยาจนถึงเดือนมีนาจะเป็นช่วงทำรังของ
ลำดับต่อไปขอเชิญชาวคิดโซนพบกับ
Flying Parade
ควบคุมและดูแลโดย
น้องแน่นคิดโซน
เฟย่า the Trainer น้องนัชชาคิดโซน
น้องพล The Trainer
เชิญรับชมได้เลยค่ะ เป็นยังไงบ้างคะ สนุกกันไหมคะเพื่อนๆ
สนุกมากครับ
สนุกมากครับ วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณพี่น้อยมากๆเลยนะครับ ให้พี่น้อยเนี่ยฝากถึงเพื่อนๆทางบ้านหน่อยครับ
ครับผมก็อยากจะขอนะครับเชิญชวนนะครับหนูน้องๆเยาวชนนะครับเข้ามาศึกษาเรียนรู้ภายในสวนสัตว์เปิดเขาเขียวนะครับของเราจะมีโครงการพิเศษเรียกว่าโครงการนำนักเรียนนะครับ ซึ่งนักเรียนซึ่งอยู่ใน เครือข่ายของรัฐบาลนะครับ สามารถมาเข้าชมในสวนสัตว์ฟรีนะครับ ไม่เสียค่าใช้จ่ายใดทั้งสิ้นเลยนะครับ
ขอบคุณพี่น้อยมากค่ะ
ขอบคุณพี่น้อยมากๆครับ
ครับผมยินดีจ้ะ
เป็นยังไงบ้างครับทุกคน
สนุก
สนุกมากครับ
เฟียเพิ่งรู้วันนี้เองค่ะ ว่าพี่ๆคนที่ดูแลสัตว์เขาเหนื่อยมากเลยค่ะ
ก็ประสบการณ์ในวันนี้นะครับผมก็เป็นประสบการณ์ที่เราไม่เคยสัมผัสมาก่อนนะครับทางผมและน้องเฟย่าก็ต้องขอบคุณรายการ Kid Diary น้องแน่นกับน้องนัชชาที่สำหรับประสบการณ์ดีๆอันนี้ครับผม
พวกเรานะครับต้องขอขอบคุณพี่พลกับน้องเฟย่ามากๆเลยครับที่ทำให้รายการของเราเนี่ยสนุกคูณสองไปเลยนะครับขอขอบคุณโฟร์โมสโอเมก้าสามหกเก้าประโยชน์เต็มๆพร้อมสวัสดีโลกกว้างครับ
อย่าลืมดื่มนมกันเยอะๆนะครับ วันนี้พวกเราลาไปก่อน
สวัสดี
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย
เย้
Kid Diary สนับสนุนโดย สิ่งดีๆเต็มกล่องโฟร์โมสโอเมก้าประโยชน์เต็มๆ พร้อมสวัสดีโลกกว้าง